สลิดนั้นมี 2 ประเภทค่ะ คือแบบจมและลอยน้ำ ซึ่งพี่นิกเลือกใช้แบบลอยน้ำ โดยใช้ตะข่ายไนล่อนล้อมไม้ไผ่เป็นวงกลม เพื่อให้อาหารลอยเกาะ เป็นหนึ่งเทคนิคที่ไม่ให้อาหารตกลงใต้บ่อลดปัญหาน้ำเน่าเสียได้ด้วย และอาหารสำคัญที่ส่งผลกับคุณภาพโดยตรงคือแพลงก์ตอน จะเกิดจากการเตรียมบ่อสร้างแพลงก์ตอนในตอนแรก จะได้ไรแดงหนอนแดงที่สร้างโปรตีนสูงให้กับลูกปลานั่นเองค่ะ
อย่างเนี้ยตัวก็ฝ่ามือได้อยู่ครับ
อือหืออันนี้ถือว่าใหญ่ไหมคะ
อันนี้ตอนนี้4ตัวโล
อ๋อก็ถือว่าไซส์ใหญ่อยู่
ครับ ทำเสร็จแล้วจะเหลือประมาณ7ตัวโดยประมาณครับไซส์ระยะประมาณนี้ครับ
ค่ะ
โอเคแต่ถ้าเล็กนี้ก็คือเล็กไปละ
แล้วที่เล็กไปเราทำไงคะ
แยกไปเลยก็ขายออกหรือว่าจะไปเพาะต่อก็ได้
อืมแต่มันก็จะไม่ได้ขนาดตามที่เราต้องการ
แล้วแต่ คือก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่นิกบอกกับเราค่ะว่าได้เริ่มเลี้ยงปลาสลิดมาตั้งแต่ปี 2556 รวมๆแล้วก็กว่า 8 ปีแล้วค่ะ ช่วง 3-4 ปีแรกเลี้ยงเพื่อขายเป็นปลาสด ต่อมามีการศึกษาตลาดเพิ่มขึ้น เห็นว่าตลาดสินค้าแปรรูปจากปลาสลิดเติบโตได้ดี ก็เลยคิดการใหญ่สร้างแบรนด์ชื่อติดหูเรียกง่ายๆว่าปลาสลิดกัน หวังเข้าไปอยู่ในใจของคนรุ่นใหม่ ในราคาที่คนไทยเอื้อมถึง และผลิตในโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน ซึ่งการแปรรูปมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ติดตามชมช่วงหน้านะคะ